แม่นไป อืมเสียงเชื่อไหม อืมคือมัน อืมมันเก่า มันเก่าผสมมันไหมวะนี่ โอ้ย ทำไมลูกนี้จิตเล็กจิตหลิวอ่ะ ไม่ใช่ละ อืม
อื้อหื
โอ้ยขยับไหม
อ โอ้ย
นั่นเลยวะ ใส่แล้วยังปุ้งเลย ไปไหนแล้วพี่อืม โอ้โหเต็มเครื่องเลย มันมีปุ๋ย
อืม มุนคัก
ไม่อยู่ถึง อยู่ข้างบนนะ
มาริมห้วยคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ ที่เก่าเวลาเดิม
โอ้ยเรียกสามเงาไอ้มึง ที่บุญ โอ้ย นี่แต่รอยมันเก่าเนาะ
อืม
เนี่ยเห็นมาดิ
อืม
เนี่ยโอ้ยเสียเสีย หอยเครื่องแบบเหงานึงแบบ ต้องคนดีๆ โอ้ ออกไหม
หัวมันหรือเปล่านะ
ไหน
ใกล้ๆนี่ติ่งมันนี่
เนี่ย
อืมอืมบ่แม่น
ไม่ใช่นี่ นี่เงามันติง มันจะลงไหนบ้างหัวใหญ่ๆนะโอ้ยมันเก่าไหม
อืมมันเก่าเต็มเลย แสดงว่าปีที่แล้วบ่มีผู้ใดมาขุดแถวนี้
นั่นน่ะ
อื
โอ้บัดนี้มันใหม่ไหม
ม
เนี่ย
มันใหม่หัวน้อยๆมันเก่าหัวบักใหญ่
ปุ้ย ของแท้ใช่ปะ
เอ้ย
โอ้ยเสียดายแท้ อุตส่าห์หุ่นน่ะโอ้ยมันเก่าเองดู
อืม
เป็นพวงเลยอ่ะ ยิ่งขุดไปยิ่งเจอ
แสดงว่ามันอยู่เงานี่เลย เงานี่จะหลาย
อือหือ นะ โอ้โห
อืม
มันเก่าทั้งนั้นเลย มันมองคน อืม มันไม่วะเนี่ย จ้า มีแต่ห้อยมันเก่า โอ้ยตาย แม่มันใหม่มันอยู
อืม่
ตาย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  อ๋อมีหลายเปียงแท้ มุนระยะ
ดู
นี่มันเก่าหรือมันใหม่อุ้ยมันใหม่ด้วยเนี่ย
อืมหัวมันบาด
โอ้ยมันยุ่งเทิงเดียว
โอ้ยบาดอีกแล้ว
ก็สิบล้าน เป็นไว้เขาหลอกคนแหเนาะ